ชาวบ้านครับเพิ่นมาจากหาของป่าเดินย่างผ่านโรงเรียนหมดเลยครับได้ยินเสียงเด็กน้อยหมดเลยครับ เพิ่นท้องสุดคูณนะครับเนาะ เสียงนี้ครับท่านผู้ชมครับอีหยะ
เย้ย ไอ้ยะอุ้ยถอยแล้วครับถอยแล้วครับเย้ยสาธุสาธุ
ให้แก้วน้ำขยับครับท่านผู้ชมครับ วิญญาณของเด็กครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดกัน ว่ายังอีกระบาด อุ้ย วัสนิวาเสนะปัจจุบันนะหิเตนะไวเอมันตังเช
เป็นเลข31
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมกับสิริภาท่านผู้ชมนะครับ มาที่ โรงเรียนร้าง ผีสิงครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เนาะครับเนาะ ชาวบ้านครับ การได้ลำลือกันนักกันหนาแล้วครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ว่ามีวิญญาณ ของเด็กสิงสถิตอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้เดินทางเข้ามาครับ เพื่อที่จะ นำแนวทางโชคลาภนะครับเนาะงวดประจำวันที่1เดือน กันยายนปีพุทธศักราช 2568 ครับ มาลุ้นกันครับว่าโรงเรียนร้างผีสิงแห่งนี้ครับเพื่อใช้ตัวใดครับ ตามผมมานะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับจะกล้าขึ้นไปหรือเปล่านะครับเนาะ ได้ยินเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับท่านผู้ชมครับ ตามมาดูกันครับ มื้อนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนาะเพราะว่าไม่มีคนมาถ่ายครับ ถ่ายเอง ถ่ายเท่าที่ถ่ายทำได้นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับตามมาครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถึงนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ ทางตรงนั้นนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นบันไดครับบันไดขึ้นไปชั้นบนครับ ผมก็บ่ฮู้จักสิขึ้นได้บ่ขึ้นได้นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับอีหยัง นี่นะครับเนาะเป็นบริเวณห้องเรียนของนักเรียนรู้สึกว่าจะเป็นชั้นป .6/3 หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับป่าเข้ามากับพัทยาแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยครับเป็นหูจงปองแปงอยู่ครับท่านผู้ชม เป็นหูจงปองแจงแปงนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับเนาะซึ่งชาวบ้านครับเพิ่น มาจากหาของป่าเดินย่างผ่านโรงเรียนหมดเลยครับได้ยินเสียงเด็กน้อยหมดเลยครับ เพิ่นท้องสุดคูณนะครับเนาะ2 1 เป็น 2 2 3 6 2 4 8 2 5 10กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเราขอขวดขอกราบเพิ่นว่าครับ แสดงว่าต้องมีวิญญาณสิงสถิตอยู่แน่นอนครับ สาธุเด้อ สาธุ เสียงเอียงครับ ถ้าหากว่ามีวิญญาณสิงสถิตนี่ครับ ได้ผู้ข้ามากะบ่ได้มาลบหลู่เด้อ มาเพื่อที่ขอโชคขอลาภ ถ้าหากว่าผู้ข้ากระทำการใดๆ ไม่เหมาะไม่สมก็ต้องกราบขออภัย สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากได้บอกกล่าวแล้วเนาะ ผมสิพาท่านผู้ชมครับ จะขึ้นไปข้างบนดีไหมครับเนี่ย ลองนะครับเนาะ ว่าจะขึ้นไปดีไหมครับ เสียงอีหยังครับท่านผู้ชมครับ อีหยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตามมาครับ ตามมา ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับเนาะ เป็นทางขึ้นข้างบนครับ ก่อนจะขอโชคขอลาภก็ต้องขึ้นไปบอกกล่าววิญญาณเพิ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ สิกล้าขึ้นไปบ่ได้ ป๊าด เป็นตาย้านเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ ปรักหักพังเนาะครับเนาะ โอ้ย ตอนแรกผมว่าโรงเรียนหม่องนี้ถืกไฟไหม้นะครับเนาะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก่อนผมสิเข้ามา ผมก็ได้สอบถามชาวบ้านแล้วครับ เพิ่นว่านักเรียนอยู่นี่แล้วครับเนาะ อยู่กันไม่ได้แล้วครับ หนีไปเรียนอยู่ในเมืองหมดแล้วครับเนาะ บางคนก็ว่าโรงเรียนหม่องนี้ โรงเรียนที่ว่าเป็นโรงเรียนผีสิงนะครับ วิญญาณเพิ่นดุหลายครับ ก็เลยบ่มีไผกล้าเข้ามาเรียนครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เอามาครับท่านผู้ชมครับ จะขึ้นไปได้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด คือปรักหักพังแท้นะครับท่านผู้ชมครับ อุ๊ยครับ ผมมาทุกเที่ยวนะครับ ก็ไม่ปรักหักพังเช่นนี้ครับ แต่มาเที่ยวนี้ครับ ดูสิครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ โอ้ย เป็นตาลิโตนสงสารเด็กน้อยเนาะครับเนาะ น่าสงสารเด็กครับท่านผู้ชมครับ สถานที่เรียนทำไมถึงเป็นเช่นนี้ครับ เสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับ อุ้ย ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ นี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะครับเนาะ เป็นคานหักปรักหักพังหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ บักหำบักหลาเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภจั่งใดกะ จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดลาเด้อ สาธุ สาธุ เฮ้ย ไอ้ยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของเด็กเพิ่นรับรู้ครับ ประตูก็เปิดป๊อบๆ แป๊บๆ ครับ เห็นบ่ครับ สังเกตประตูแล้วเนาะ เดี๋ยวผมสิซูมให้ท่านผู้ชมเห็นครับ ฮึบ ใส่ละ คือยังเห็นประตูเปิดป๊อบๆ แป๊บๆ ครับ หรือว่าวิญญาณของเด็กน้อยครับ เพิ่นหยอกล้อบ่หรือจั่งใด หรือว่าผมตาฝาดครับ มึงเข้าไปดูใกล้ๆ มั้งนะ เข้าไปดูใกล้ๆ อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย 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 ขึ้น อุ้ย จ้ะ ขึ้นไปได้บ่เนี่ย อึ๊บ ครับ ใส่ละ ยังเห็นประตูป๊อบป๊อบแป๊บแป๊บครับ เสียงอย่างครับ สังกะสีก็เพิ่งวับเพิ่งวับแล้วไป เอาละครับท่านผู้ชมครับ สงสัยสิขึ้นมาได้ตรงนี้ครับ เห็นครับ ประตูครับขยับครับ จะว่าลมก็ไม่ใช่ครับ ประตูขยับ สังกะสีครับ สังกะสี เห็นไหมครับ สังกะสีขยับไปขยับมาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของเด็กนักเรียนครับที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้ครับ เพิ่นรับทราบครับ สาธุ สาธุ ผู้ข้าเดี๋ยวมาลบหลู่เด้อครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แต่ขึ้นไปได้ไหมนี่ครับ เดี๋ยวสิพาท่าน เอียงไป เฮ้ย ไอ้ยะ อุ้ย ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับ เย้ย สาธุ สาธุ ผู้ข้าบ่ได้ลบหลู่เด้อ สาธุ สาธุ เย้ย ถอยครับ ถอย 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 เย็บ อะไรครับ ไม่มีลมครับ ไม่มีลมครับ เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์แล้วครับ แปลกประหลาดครับ ต้อง เฮ้ย เป็นวิญญาณเด็กนักเรียนครับ ถอยก่อนนะครับ ถอย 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 อุ้ย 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 เฮ้ย ถอยครับ ถอย ถอย อุ้ย เห็นไหมครับเนาะ ลงไหนวะเนาะปัด อุ้ย อึ๊บ อุ้ย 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 เอาละครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย ก็สิขึ้นไปบอกกล่าววิญญาณกันครับ อุ้ย อึ๊บ โอ้ย บ่กล้าขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งห้องนี้ก่อนครับเนาะ มาดูห้องนี้ก่อนครับ อันนี้คงเป็น ป.6/5 ครับ ใช่ไหม อึ๊บ อึ๊บ ปาด อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวเข้ามาดูห้อง ป.6/5 ด้วยกันครับเนาะ ปาดครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งพื้นผนังชั้นบนครับ ทะลุมาถึงด้านล่างเลยครับ เป็นฮูจงปองจงแปนแล้วครับ พุ้นครับ เห็นสังกะสีแล้วครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ บักหล้าคำแพง ถ้าหากว่าวิญญาณบักหล้าคำแพงยังสิงสถิตอยู่หม่องนี้ จังใดจังใดมื้อนี้ก็ให้โชคให้ลาภผู้ข้าได้เด้อ ถ้าหากว่าผู้ข้าได้โชคได้ลาภ ผู้ข้าสิได้นำขนมเป็นกระสอบยังไง เอามาให้กับบักหล้าคำแพงเด้อหล่าเด้อ สาธุ สาธุ ยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เห็นไหมครับ อะไรครับ อันนี้สงสัยสิเป็นตู้สำหรับไว้วางกระเป๋านักเรียนนะครับเนาะ แต่ตอนนี้สภาพครับดูไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ผุพังไปหมดนะครับเนาะ ปาดครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ นี่ครับ บริเวณห้องนี้ครับ จะมีรูป เห็นไหมครับร9ครับ รูปร9ส่วนตรงนี้เป็นรูปพระแก้วมรกตครับ นี่นะครับเนาะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับโอ้ยครับสงสัยเป็นห้องภาษาไทยครับ เห็นไหมครับภาษาไทย ชัดเจนนะครับภาษาไทย ตรงหน้าต่างครับ ตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง มีปูด้วยครับ ข้างนอกทำไมลมพัดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่า วิญญาณสิงสถิตอยู่โรงเรียนร้างแห่งนี้มีจริงครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยา เอาละครับตรงนี้เป็นตู้อะไรครับ หรือว่าจะเป็นตู้ใส่กระเป๋านักเรียนครับ มีแก้วน้ำเด็กด้วยครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มีแก้วน้ำเด็กนะครับเนาะ แก้วน้ำขยับครับท่านผู้ชมครับ เยอะ คล้ายๆแก้วน้ำขยับครับท่านผู้ชมครับ หรือผมตาฝาดครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุปลาคำแพงเอ้ย จังไดจังไดกันลุงมานี่มาขอโชคขอลาภเด้อ บ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดขอให้ปลาคำแพง จงแสดงปาฏิหาริย์ผุนละ ไปดลบันดาลเจ้าหน้าที่เด้ออยู่กองสลาก บ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่แม่ญิงหรือว่าผู้ชาย สิเป็นกระถอกเป็นกระเทยเป็นทอมหัวสิหลอกหัวสิล้านกระซ่าง ไปสิงสถิตเด้อ ให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นหมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่โรงเรียนฮ้างหม่องนี้เด้อหล่าเด้อ สาธุสาธุ คล้ายๆไม้ขยับครับ คล้ายๆไม้ขยับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจาก ได้บอกกล่าวนะครับเนาะผมสิพาท่านผู้ชมครับไปดูห้องต่อไป ไปเด้อหล่าเด้อ บัดนี้ไปเด้อ เฮ้ยเอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ เยอะ อุ้ย ถอยครับท่านผู้ชมครับถอยถอยถอย อุ้ย อุ้ย ถอยถอยครับท่านผู้ชมครับถอยถอย เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูห้องต่อไป เอ้ยจ้ะ น้ำยังลงไปนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งห้องตรงนี้นะครับเนาะ เป็นห้อง รู้สึกว่าจะเป็นป.3/4ครับ ในสิพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปด้วยกันครับ สาธุเด้อหล่าคำแพงเด้อ มื้อนี้ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ
เฮ้ย เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ยะ เอ้ยยะ เสียงอิหยังครับ เอ้ยยะ ขออนุญาตซูมกล้องก่อนเนาะ ซูมกล้องก่อน เสียงแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับทราบครับ บ่ต้องบอกเนาะ วิญญาณเพิ่นรับทราบนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกไม้ขยับนะครับเนาะ มาดูห้องต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูห้องต่อไปเลย นี่ครับ ห้อง ป.3/4 นะครับเนาะ ห้อง ป.3/4 เห็นไหมครับ อุ้ย ตู้ยังนอกนะครับ ขออนุญาตเด้อหล่าเด้อ ขออนุญาตเด้อหล่าคำแพงเด้อ สาธุ สาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณของบักหล่าคำแพงอยู่นี่ ก็ขอให้รับทราบเด้อมื้อนี้ ผู้ข้ามาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภนำบักหล่า แล้วก็อีหล่าคำแพง ให้บักหล่าอีหล่าคำแพงจงหยิบโชคหยิบลาภให้ลุงแหน่เด้อมื้อนี้ ถ้าหากว่างวดนี้เข้าสองตัวสามตัว ลุงก็สิได้ซื้อขนมขนมเป็นกระสอบกระสอบ เอามาให้เด้อหล่าเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เป็นตู้ยังครับท่านผู้ชมครับ เป็นตู้อะไร สงสัยเป็นตู้ใส่หนังสือครับ หรือว่ามีวิญญาณเพิ่นสิงสถิตอยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอียงดังตึกตักตึกตัก ติยะ อะไรกันแน่ครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์นะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นตู้เก็บภาพรวมกิจกรรมครับ เห็นไหมครับ ภาพรวมกิจกรรมนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ไอ้ยะ อุ้ย ถอย ถอยครับ ถอย ถอย ครับ รู้สึกว่าจะมีป้ายเขียนอะไรครับนี่ โอ้ โรงเรียนสีขาวครับ โรงเรียนสีขาว ครับท่านผู้ชมครับ อะไรครับ ยาเสพติดเป็นภัยแก่ชีวิต เป็นพิษต่อสังคม อ๋อ ครับ เดี๋ยวครับเนาะ เป็นห้อง ป.3/4 ครับ ไว้ให้หนูบ้างนะคะ คืออหย่างน้อยเนาะ อ๋อ นี่ครับ เป็นสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โอ้ สาธุ สาธุ เป็นโรงเรียนร้างจริงครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ ออกไปข้างนอกก่อนครับ เสียงหยังตัวเสียงหยังนะครับ เฮ้ย ตู้เปิดเองครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้ย ครับท่านผู้ชมครับ มาดูด้วยกันนะครับเนาะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ให้สังเกตประตูครับ เห็นไหม ประตูขยับไปขยับมาครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าต้องมีวิญญาณของเด็กน้อยสิงสถิตอยู่หมู่นี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิให้ดูใกล้ๆนะครับเนาะ ว่าประตูขยับจริงหรือไม่ครับ อุ้ย
เห็นไหม นี่ดูครับเนาะ เห็นป่ะครับ ขยับไปขยับมาจริงๆครับ สังเกตดีๆนะครับเนาะ สังเกตดีๆครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะ ให้ท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะครับเนาะดูใกล้ๆ คล้ายๆประตูขยับจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ คุณครับเฮ้ย เฮ้ย ครับขออภัยนะครับบางเทื่ออาจจะถ่ายทำบ่ทันครับ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่รวดเร็วมากครับ แสดงว่าวิญญาณรวดเร็วเลยครับคุณครับ ตรงเดิมครับตรงเดิม ไอ้ยะ บักหลาเอ้ยบักหลาผู้ขาพอเดี๋ยวมาลบดูเด้อเศร้าสาเศร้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 าหลอกลุงสาหลาเอ้ยสาธุสาธุเศร้าสา เอาละครับท่านผู้ชมครับ แห่งบอกคนเป็นหนึ่งเห็ดใส่นะครับเนาะ อุ้ย อ่ะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยไม่ไหวแล้วครับเนาะไม่ไหวแล้วครับ ถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะครับเนาะถอยออกมาตั้งหลักก่อน ว้า เหนื่อยครับท่านผู้ชมครับเหนื่อยจริงๆ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมจะใช้สถานที่ตรงนั้นนะครับเนาะ ตรง ทาง บันไดขึ้นนะครับ ไปชั้นบน สิขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับเนาะ ผมสิขอเป็นโชคเป็นลาภเป็นเลขจากบาทครับ และสิขอให้กับ วิญญาณนะครับเนาะวิญญาณของเด็กครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดกัน ว่ายังอีกละบาด อุ้ย เพิ่นสิให้ตัวใดก็ให้เพิ่นหยิบโชคหยิบลาภให้นะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลจริงๆครับ ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ คุณนะครับเนาะ ทางเทิงครับ พังจริงๆนะครับเนาะ เห็นชัดเจนนะครับเนาะ ดูบริเวณรอบๆ นะครับเนาะเป็นชั้นบนครับ เห็นไหมครับเป็นชั้นบน นี่นะครับ ชาวบ้านย่างผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับก็จะเห็น คล้ายๆนักเรียนนะครับเนาะเป็นเด็กน้อย แล่นเล่นอยู่แถวนี้ครับ บางคนก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยท่องสูตรคูณนะครับเนาะ ท่องสูตรคูณ ท่องกอไก่ กอกาละครับ ได้ยินเสียงชัดเจนเพิ่นว่ากอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเราอันนี้เป็นคำจากปากของชาวบ้านครับเนาะแต่ว่าผมเข้ามาวันนี้ยังไม่ได้ยินครับได้ยินแต่ รู้สึกว่าเพิ่นเทศใส่ครับจักสังกะสอกสังกะสีจักประตอกประตูครับ ขยับไปขยับมาเนาะครับเนาะ อย่ากระพริบตาครับ ผมจะทำพิธีขอโชคเลยครับ เอามุงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ <coughs>
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชยเต เปมัง อุปลัง วะยะโถ ทะเกจะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชยเต เปมัง อุปลัง วะยะโถ ทะเกจะ สาธุ สาธุ เอาละล่ะเอ้ย บาด ถ้าหากว่าวิญญาณบักหล้า บ่ว่าสิเป็นวิญญาณของ ผอ. หรือว่าภารโรงกะซ่างที่สิงสถิตอยู่ ณ ที่โรงเรียนแห่งนี้ มื้อนี้ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภ ก็ขอความเมตตาจากวิญญาณ จงเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ข้าเด้อ สาธุ สาธุ ขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล บ่ว่าสิเป็นสามตัว หรือว่าสองตัว ก็ขอให้วิญญาณของบักหล้าคำแพง จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชาย สิเป็นกะทอกกะเทย เป็นทอมกะซ่าง โตเตี้ยโตต่ำ ดำสูงอ้วนลงพอกลงพุงกะซ่าง ให้ดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้น ให้หมุนเลขจากกองสลากสัญจร ให้มาตกอยู่ในบาตรทั้งสามตัวและก็สองตัว สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ผมสิได้ปักธูปไว้หม่องนี้นะครับ ปักธูปไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ขอจากวิญญาณเพิ่นนะครับ สาธุ สาธุ เอาละครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กครับ แสดงว่าวิญญาณของนักเรียนนะครับเนาะ เพิ่นรับรู้รับทราบครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ ครับ สาธุ สาธุ เอาละมานี่ ลุงสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวก่อนเด้อหล่าเด้อ คันน้องหล่าสิให้ตัวใดก็จงหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขจากบาทใส่มือลุงเด้อลูกเด้อ สาธุ สาธุ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชยเต เปมัง อุปลัง วะยะโถ ทะเกจะ ปุพเพวะ สันนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะวา เอวันตัง ชยเต เปมัง อุปลัง วะยะโถ ทะเกจะ สาธุ สาธุ ขอเป็นตัวแรกสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว ก็ขอให้เหล่าวิญญาณของเด็กน้อยนักเรียนที่สิงสถิตอยู่ ณ โรงเรียนร้างแห่งนี้ จงออกมา จงออกมาหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขสองตัวให้กับผู้ข้า
ถ้าหากว่าผู้ข้าเข้าทั้งสองตัวสามตัว ผู้ข้าสิได้นำเครื่องเซ่นไหว้สังเวย โดยเฉพาะขนมเป็นกระสอบ เป็นกระสอบกระสอบ เอามาให้บักหลาอีหลาเด้อ สาธุ สาธุ อ่ะ รับรู้จงออกมาบัดนี้ ตัวแรกครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับ เอาละครับ ผมเห็นแวบๆๆๆครับ คล้ายๆวิญญาณเพิ่นออกมาแล้วเนาะ ตัวแรกครับ เอาละครับ เป็นเลข 3 แล้วเนาะ เป็นเลข 3 ชัดเจน ชัดเจนครับ ท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ ให้เข้าเด้อหล่าเด้อ อย่าให้แปล 3 เป็น 8 เด้อหล่าเด้อ 3 ก็คือ 3 นะ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสองตัวครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> ผมเห็นคล้ายๆวิญญาณนะครับเนาะ ออกมาจากห้องเรียนอยู่ข้างเทิงครับ เห็นปะครับ กระดิกไปกระดิกมาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณออกมาแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับ เอาละครับ ขยับนะครับ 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 เป็น 3 แล้วครับ ตัวสุดท้ายเป็นเลข 3 ครับ เป็น 33 สาธุ สาธุ บักหลาเอ้ย สิให้ 33 หรือ 38 กันแน่ คือให้มา 3 สองตัวแบบนี้ หรือว่าเป็นเลขเบิ้ล เอาละครับ บักหลาครับ เห็นปะครับ กระดิกไปกระดิกมาครับ แสดงว่าเพิ่นให้แล้วครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัว ลมกับพัดมาครับ แม่นบ่ล่ะเอ้ย คันแม่นก็แสดงปาฏิหาริย์ให้ลุงเห็นเบิ่ง เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เกิดปาฏิหาริย์ครับ เอ้ย สังกะสีเพิ่งว่าเพิ่งว่าแล้วครับ พุ้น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  เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขยับไปขยับมาครับ 33 หรือว่า 38 ครับเนาะ 33 หรือว่า 38 ครับ เอาละล่ะ บัดนี้จังใดกะ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวเด้อล่ะเด้อ บาดนี้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ถ้าหากว่าบักหลาคำแพงสิให้ตัวใด กะจงโปรดหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวใส่มือลุงเด้อหล่าเด้อ สาธุ สาธุ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับ เอาละล่ะเอ้ย บาดนี้มา ให้ตัวใดก็หยิบโชคหยิบลาภใส่มือเด้อบาดนี้เด้อ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวมาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ ตัวไหนครับ เอาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 3 อีกแล้วครับ ไอ้ยะ เป็นเลข 3 อีกแล้ว สาธุ สาธุ ยะ หรือว่างวดนี้มี 3 เลข 3 อีกแล้ว อ่ะ ต่อไปเป็นตัวที่สองครับ มาลุ้นกันครับ ว่าวิญญาณของเด็กโรงเรียนนะครับเนาะ เพิ่นสิให้ตัวใดครับ เอาละครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองนะครับเนาะ ผมขอเป็นเลขจากบาทครับ เอาละล่ะเอ้ย หยิบใส่มือลุง หยิบตัวใดก็ได้ ที่บักหลาคิดว่าสิเข้า เอาละครับ มาแล้วครับ เป็นเลข 4 นะครับเนาะ เป็น 34 34 อ่ะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ มาลุ้นกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกัน ตัวสุดท้ายครับว่าจะเป็น 34 อะไรครับ เลข 3 นี่นะครับ 343 ไอ้ยะ ไอ้ยะ 343 เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เลขแล้วนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นสามตัวสองตัว เฮ้ย อหย่างคือมันดังคักแต่บัดนี้ อะไรครับท่านผู้ชมครับ มันดัง อุ้ย เอาครับ ต้องฟ้าวสรุปฟ้าวไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับ วิญญาณของเด็กน้อยนักเรียนนะครับเนาะ ที่สิงสถิตอยู่ที่โรงเรียนร้างแห่งนี้ครับ เพิ่นให้ครับ ก็คือ 343 ครับ 343 ส่วนเลขสองตัว 33 นะครับเนาะ 33 และ 38 ครับ อาจจะออกเป็นเลขปริศนาครับ ผมก็เลยให้เป็น 38 นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะครับ วิญญาณของเด็กนักเรียนที่สิงสถิตอยู่ ณ โรงเรียนร้างแห่งนี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชค มีลาภให้สมหวัง สมปรารถนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ วันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ